สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนี่ครับ ล่อแมงกระชอนนะครับ ที่เราดักไว้นี่เห็นไหม วันนี้ได้เยอะเลยครับ นี่นี่นี่อ่ารอบนี้เรามาตักให้ดู อันนี้ก็ประมาณหลายโลอยู่นะ เดี๋ยวดูนะเนี่ย เราก็จะตักประมาณนี้ครับ เอาเอาตะแกรงเอาอะไรมาตัก เพราะว่ามันจะมีแมงตัวเล็กๆอยู่ข้างใน เฮ้ยนี่นี่นี่มีไอ้นี่ด้วย อะไรนะ แมงดาแมงดาแมงดา แมงดามาหนึ่งตัวครับผม นี่ครับ โอ้โหดูครับดูครับแมงดา เอาเทไป เทเทเท นี่ครับก็ตักไปเรื่อยตักให้มันหมด ตักจนกว่าจะหมดนะครับ อันนี้น่าจะประมาณสี่โลห้าโลประมาณนั้น รอบนี้รอบนี้ประมาณนั้นครับ เนี่ยครับดู เยอะมาก เนี่ยเห็นไหม ตักไปเรื่อยๆครับ ตักไปเรื่อยๆ นี่ครับผม อุปกรณ์ก็มีเนี่ยครับ ถัง ถังใส่น้ำวางไว้แล้วก็มีหลอดไฟล่อแมลงแล้วก็ที่สำคัญครับ ต้องมีเสียง เปิดเสียง เปิดเสียงล่อแมลงนะครับ เปิดเสียงแมงกะชอนนะ ถ้าไม่ถ้าไม่เปิดมันก็มานะ แต่มันจะมาน้อย ถ้าเราเปิดเสียงมันจะมาเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ เนี่ยดูจะหมดละโอ้ได้เกือบครึ่งครุครับ เอ้ยหนึ่งเกือบเต็มมาเกือบเต็มมาเกือบเต็มครุดูดิ เนี่ยหมดแล้วหมดแล้ว ใส่ลงไป เนี่ยประมาณห้าโลประมาณนั้นสี่ห้าโล รอบนี้ นี่ครับ หมด เสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างทำความสะอาด อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้ต่อนะครับ เปิดทิ้งไว้นี่นี่ตัวนี้มันติดอยู่เก็บเก็บ เก็บให้หมด เก็บให้หมด อย่าให้เหลือเนี่ยครับดูครับเกือบเต็มถังเห็นไหมนี่สองถังเลยเห็นไหมถ้าเทรวมกันน่าจะเต็มนะสองถังเนี่ยเฮ้ยมีเขียดตัวน้อยด้วยดูดูไม่ยอมโดดอีก เอาไปกินดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่เอาดีกว่าตัวเดียวเราไม่เอาครับ ตัวเดียวเราไม่เอา ปล่อยไปนี่ครับดูโอ้เยอะมาก ไม่ต่ำกว่าห้าโลอ่ะเอาสองถังนี้ เนี่ยเริ่มมาอีกแล้วมันก็จะลงมาเรื่อยๆอันที่เหลือเราก็เอาไปทำความสะอาด เอาไปล้างนะครับ แล้วก็พร้อมขาย โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ